รูปหล่อพระพุทธชินราช รุ่นอินโดจีน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จากหลักฐานบันทึกการสร้างได้ระบุไว้ว่า คณะผู้ดำเนินงานได้ใช้กรรมวิธีสองแบบคือ หล่อและปั๊ม พระหล่อจัดสร้างประมาณ เก้าหมื่น องค์ เป็นพระเนื้อโลหะผสม โดยมีทองเหลืองเป็นหลัก แต่สุดท้ายคัดเหลือสภาพสมบูรณ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ซึ่งให้ความหมายเท่ากับพระธรรมขันธ์เสน่ห์ของพระเครื่อง พระพุทธชินราชแบบหล่อจะอยู่ที่ผิวพระ และโค้ดใต้ฐานจะตอกเป็นรูปตราธรรมจักรและอกเลา ซึ่งอกเลานี้ได้คัดลอกแบบมาจากรูปอกเลาที่ติดอยู่หน้าบานประตูพระวิหาร วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก พระพุทธชินราชแบบหล่อนี้ในตอนแรกได้หล่ออกเลานูน ติดไว้บริเวณใต้ฐานพระ แต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นก้นเรียบ แล้วใช้วิธีตอกโค้ดแทนจนครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ดังนั้นพระในส่วนที่เหลือจึงไม่ได้ตอกโค้ดการจัดสร้างได้ประกอบพิธีเททองหล่อที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ในวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนสาม ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก่อนที่คณะกรรมการพุทธสมาคมจะมากราบทูลขอพระเมตตา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์เทวราราม ในเรื่องการประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระองค์ทรงพระเมตตาให้คณะกรรมการพุทธสมาคมนำพระพุทธชินราช รุ่นอินโดจีน ประกอบพิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพร เป็นองค์ประธาน และท่านเจ้าคุณศรีสัจจญาณมุนี สน เป็นแม่งานผู้ดำเนินการพร้อมทั้งได้ทำพิธีเททองหล่อพระตามตำรับตำราการสร้างพระกริ่ง พระชัยวัฒน์ของวัดสุทัศน์อย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ พิธีพุทธาภิเษกที่จัดขึ้นในเวลานั้นถือว่ายิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์จนเป็นที่กล่าวขวัญมาถึงทุกวันนี้ เพราะพระคณาจารย์ทั่วประเทศและพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นได้มอบแผ่นพระยันต์พร้อมทั้งเดินทางมาร่วมเมตตาอธิษฐานจิตกันอย่างมากมาย